อุ้ยสองชั้นด้วยอ่ะ
เก้า นี่เพิ่งไปรู้มาส่วนมากแบบอีคนทำอะไรเงี้ยมันจะแบบ9 ล้านมีห้องเดียว นึกออกปะไปเขียนโปรอะ
เธอก็คงไม่ว่า อยากย้ายคอนโดที่มันสามารถเลี้ยงสัตว์ได้โดยที่แบบไม่มีปัญหา
อยากเลี้ยงไดโนเสาร์ค่ะ
เหนื่อย ไม่ใช่จะเลี้ยงกระต่ายนะจะเลี้ยงเสือ ด้อมไม่ต้องซื้ออะไรให้แล้วเกรงใจ อยากอยู่ตรงไหน ตอนนี้อยู่แจ้งวัฒนะ อยู่ตรงไหนเหรออาจจะขออยู่ในเมืองแหละเผื่อมีทำงาน ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าตารางงานชีวิตจะเป็นยังไง
อุ้ยตอนนี้มันหน้าทุเรียนแล้วเหรอ
ใช่ ชอบกินไหม
ชอบ
ชอบมาก
ตอนนั้นแฟนคลับซื้อมาให้แล้วแบบขอโทษเอาไปไม่ได้จริงๆ โรงแรมก็ไม่ให้เอาขึ้นอ่ะ ไลฟ์ขิดเหรอ ไม่นะ บีคอนพหลโยธินพหลโยธินคือตรงไหนอ่ะ โอ้ยมีแต่คนเกลียดอีอัศวินเนาะ
นี่โดนมิจฉาชีพแบบใหม่จะเล่าให้ฟัง เป็น feel แบบ รู้ยังว่ามีคนเอารูปไปลงในกลุ่มซื้อขายคอนโดแล้วส่งเป็นลิงก์มา แล้วฉันก็นึกว่าใครนึกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นไลน์เพื่อนเปิดไม่ได้ก็โทรไปก็ไม่รับผิดแชทหรือเปล่าครับแล้วชีก็ไม่ตอบ พอกดลิงก์เนี่ยไปพบมันให้ login เข้า Facebook แล้วเสร็จก็พออีก1 ชั่วโมงถัดมามีแจ้งเตือนว่าพยายามเข้า Facebook หมายถึงว่ามีเข้าจากเครื่องอื่นอะ ก็รู้เลยกำลังจะโดนแฮ็ก
อ่ะ ระวังกันด้วยนะทุกคน
ฉันก็เลยหนึ่งแมท อีควาย <laughs> อีควาย อันเนี้ยแคปมาตอนที่ยังไม่ได้ด่ามัน ซึ่งมันเป็นการโกงแบบใหม่แล้วหลังจากนั้นมันก็ลบ account ไปเลย
โอเค ทุกคนระวังกันด้วย
น่ากลัวมาก
โรสไปไหนมาเมื่อคืนโรสไปกิน อาหารมาแล้วก็อยู่ในห้องทีมงานค่ะ
400 เมตรเลี้ยวซ้าย
ไม่อยากให้คุณมีแฟน ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยาก มีแต่ผมที่ไว้ใจได้ อาจไม่หล่อพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรัก
เอาจริงป่ะหน้า TikTok อะเปิดมาเจอแต่มิแกน
เออ ช่วงนี้แหละ มีคนเจาะลูกตามันปะ เมื่อกี้มีนะ
กดทีไปอีกนิดนึง
ไม่ได้ทำปากค่ะ แต่ฉีดปาก ทำคือฉีดเหรอ ถ้าทำคือฉีดก็คือทำ แต่ไม่ได้ตัดปาก ตั้งอย่างเงี้ย
ล่วง
อุ๊ย เท่ๆครับ รอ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 อย่างผมว่าใครจะทนไว้เล่า
หน้าตาดูดีอย่างนี้ อะไรวะ
ไอ้รอเล่า
ไอ้เรา
เอาจริงปะ
เพลงมันนานมาก
เอ็มควอเทีย ใกล้เรากว่า
จริงไหม
<laughs> อยู่หน้าปากซอย
ใช่มันอยู่ใกล้
แรงมากแล้วมีช็อปด้วย
อีอย่าง ทำไมพี่สมไม่บอก
ไม่รู้อ่ะก็นึกว่าอ้าวทำไมถึงมาเทอร์มินอลกันนะ
แล้วมีช็อปด้วยใช่ไหม
ก็ตอนแรกยังพูดอยู่เลยว่าไม่ไปมี
มี
แล้วทุกที่ก็คืออยู่นั่นเป็นศูนย์รวมอยู่ที่นั่นหมดเลยฉันก็งงว่าอ้าวทำไมนางไปเทอร์มินอลวะ
แรงมาก
นี่มันอยู่หน้าปากซอยเนี่ย
ฉันก็ไม่ใช่เด็กกรุง
นี่ยังชี้อยู่เลยว่านี่ไงตรงนี้ไงเอ็มควอเทีย
เราก็ไม่รู้อะเนาะ
อืมเราก็ไม่รู้อะเนาะ
ไม่เป็นไรชีวิตคือการเรียนรู้ติดไปเลย22 นาทีจุก
ตลกว่ะ
เลิศ
ๆรถเยอะมากเลยอ่ะ
เอ็มควอเทียคือมีหมดมีอันนี้ด้วย ทิฟฟานี่อ่ะเครื่องประดับอ่ะ
ทิฟฟานี่แอนโคเหรอ
เออ
ว่ามีคนหลงตาลอยมาก ไปทำตาจบจะได้ไม่ลอย พอคอนแทคไงมันก็เลยดูตาลอย มันเป็นเสน่ห์ เนี่ยพอพูดใช่ไหมก็จะไม่มั่นใจละ ปล่อยมันลอยไปเถอะทุกคน ทำอะไรไม่ได้ละชีวิตคนเราไม่ได้ perfect ขนาดนั้นเนาะ มีลงมีรอยบ้างมองข้ามมันไป
60อันนี้ไหมว่าใช่ปะ ใช่ไหมวะ
แม่นแล้วแม่นแล้วสระบุรีเลี้ยวขวาแม่นแล้วไปโลด
โอเค
สวยสะบัด
อันนี้ไลฟ์อยู่ปะ
ใช่ จะไปแล้วนะคะทุกคน
ใช่ไหม
คุณขอไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม
ก็คงใช่แหละ ตาสีอะไร ตาสีน้ำตาลเขียว มีอะไรให้ดูใน IG ได้เดี๋ยวไปดู แต่ตอนนี้ก็คือ ดูปากเลย จะไปละ
เอ็นดูชาลอต
ทำไมอ่ะ
ชุดว่ายน้ำอะตำนานนะ
เออจะมาไหนๆก็พูดละ ไม่ได้ใส่ผิดนะคะทุกคนแต่แค่แบบ พอใส่เหมือนเพื่อนอะ ข้างหน้ามันใหญ่มากก็เลยเปลี่ยนแล้วข้างหลังอะมันเล็ก
บอก
มันเข้าวินก็เลยสลับด้านแล้วมันก็โอเค
ออกมาเป็นอย่างที่เห็นค่ะทุกคน
จริงๆอะทุกคนใส่ผิดรู้ปะ
เอาเหรอ
ใช่นี่ใส่ถูกคนเดียว
ใส่แล้ว
เราไม่ได้โดนบีบ หรือว่าเห็นคนอื่นกันจะวูบกันเนาะ
ก็ตอนแรกอะใส่ทางเดียวกับทุกคนนั่นแหละแล้วข้างหน้าตรงเป้าอะมันใหญ่แล้วพอข้างหลังอะ
มันก็คือเป็นที่ปิดก้นอย่างนี้ใช่ไหมเออ
มันดูเหมือนที่ปิดก้นแล้วก็หนูก็เลยแบบลองใส่อีกด้านหนึ่งก็คือ
มันสลับนะ แล้วตะเข็บมันเหมือนกันเหรอคืองง
เหมือนมันแค่สลับไม่ใช่ปลิ้นนะแค่เปลี่ยนฝั่งอะ
อืม
อุ้ยได้พลุขอบคุณค่ะ
จุดเลยค่ะ
ทำไมชอบกัดปาก ปากแห้ง
มันแซ่บอะค่ะ
<laughs> ทำไมชอบกัดปาก ก็บอกไม่ถูกมันเป็น feeling ทำไมทุกคนชอบหายใจล่ะถ้างั้นอะถามกลับทำไมทุกคนชอบหายใจ
<laughs> ชอบอะไรแบบนี้มาก
คอนโดบริกสตันเลี้ยงสัตว์ได้จริงเหรอ เดี๋ยวไปดู เกิดการย้ายคอนโดเกิดขึ้นแล้วห้องใหญ่ไหม คิดว่าน่าจะต้องเอาห้องใหญ่นิดนึงกับของที่ทุกคนส่งมาทุกคนต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องนี้นะคะ ชาลอตไม่ได้หายใจค่ะ ชาลอตหายตัว เลี้ยงสัตว์อะไรเหรอคะเลี้ยงไดโนเสาร์ค่ะ เลี้ยงไดโนเสาร์ T-Rex
ชื่อเร
โอ้โห อันนี้หล่นเต็มเลยอะพวกเยลผมอะ
หิมะ
หิมะตกเหรอ
สนับสนุนโดยสวิตเซอร์แลนด์
หาตัวยาก มือสวยมากขอบคุณค่ะ หายไปยีใบกับไฮดี้ <laughs> ชาลอตมีใครยัง หมายถึงอะไรมีใครยัง หมายถึงอะไร มีหวานใจอะเหรอ
นี่ไงหวานใจขับรถไอ้หนุ่มลำตอง
หนุ่มนิรนามค่ะ
<laughs> ตามหาไอ้หนุ่มนิรนาม
อันนี้มันจะอยู่ไหมพี่โฟก
ไม่อยู่มันจะละแต่ลองตั้งไปดูก่อน
เราหาเวลาว่าอุ้ยขอโทษค่ะเวลาว่างๆอะไปแบบไปเที่ยวกันไหม
มัน ค่ะ
ฉันเมาเรือไปชม
ว่างไหม
ว่างไหม
ช่วงเนี้ย
มีอนาคตไงเดี๋ยวเราแบบว่างานซาซาไปซึ่งไม่รู้จะซาเมื่อไหร่เนาะ
ช่วงเนี้ย ไม่ซาหรอก ตาหลุดค่ะช่วงเนี้ย
อยากทำงานค่ะช่วงเนี้ย
อืม
อยากจับเงินล้าน พี่ชามีแฟนยัง โสดค่ะโสดไม่สนิท ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอบ๊ายบาย เธออย่าเขิน อ่ะไม่รอพอ ร้องเพลงดีกว่าเอาเพลงอะไรดี รู้ฉันรู้ต้องเจ็บเพราะเขา รู้ฉันรู้ต้องเหงาเพราะเธอ อยากให้เธอ <coughs> อยากให้ อยาก <laughs> หาคีย์อยู่ อยากเลยนะ อยากให้เธอลองรัก เหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรำคาญป้ายอัศวินอะเห็นหน้าแล้วอยากจะแบบ สวัสดีค่ะ คนนี้ใครอะสวยจัง คนนี้ใครอะ
เออกำลังมองฟันก็สวยมากเลยอะ
เออ ใช่
<laughs> มองฟัน
<laughs> มองฟันมันสวยมากเลยอะ
เออ เมื่อกี้เห็นทางขวาแล้วแบบทำไม
พลิกโฉม
ใช่
ฟันสวยจัง
กรุงเทพ
พลิกโฉมไปทางไหนพลิกโฉมยังไง
ฟันสวยมากชอบ
แคลชื่อแคล
ชื่อแคโรล สรุปเราไม่จบ ใจยิ่งห้ามยิ่งหวั่น
นี่ชอบดีเจใบกะเพราเขาเรียกว่าอะไรชื่อดีเจปะ
ไหว ทำไมต้องเป็นแบบ
เป็นเพื่อนกับเพื่อนหนู
นั้น
มันตลก
อยา
เออ
อ่ะ
ก
ตลก
ดูที่ไรแล้วคือแบบว่า
ลบความผูกพันที่ฉัน
ไม่เคยผิดหวังเลยนะมันใส่สุด
นั้นมีแต่เธอ
ตลกเนาะอยู่กับเพื่อนเขาก็เป็นแบบนั้นนะ
ยิ่งเจ็บยิ่งรักชอบอันเนี้ยที่บอกว่าแม่อยากให้พิมพ์ว่าแกงเขียวหวานอะ
อืม
หวานหวานมันต้องเริ่มต้นด้วยตัวอะไรหวาน
แกงเขียวหวาน
หอหีบไม่ใช่หวาน วออานอหวานหวานไม่โทหวาน
อืม
เออก็แล้วก็เขียนไปเลยแกงเขียวหวาน
ตามข่าวนี้ปะ
ใครอ่ะ
เนี่ย
อ๋อเออ
วุ่นวายเวอร์
สรุปจริงปะ
จริงออกมายอมรับแล้ว เมื่อวานโหนกระแส
แซ่บเบอร์นี้เลยดิ อดใจไม่ไหวเลย Can you speak English? Yes, I can because I'm half Thai, half English.
ฉันรู้เลยว่าใครใครอะไร กลับภูเก็ตวันไหนหรอกลับวันที่ จริงๆแบบ5 6 7คือต้องรับปริญญาแต่ว่าต้องคุยกับกองก่อนเพราะว่า ขอบคุณสื่อวันที่6แต่วันที่7อะไปได้แต่5 6นี่แหละเครียดอยู่ พี่เขาไม่ยอมแจ้งกลับมาสักที
ซ้อมใหญ่วันไหน
6 7
รับจริงวันที่
รับจริงของแค่ของภูเก็ตวันที่7แต่ถ้ารับจริงรวม5วิทยาเขตวันที่ 10
ก็มารับหาดใหญ่นี่
หนูไม่ไปหาดใหญ่เสียเวลาไม่อยากไปรับ
เพราะว่าพี่ไปแต่งหน้าให้หลาน วันที่10
เฮ้ยพอวันที่7อ่ะ
ก็ไปเจ้าสาววันที่9แล้วไง
แล้ววันที่7อ่ะ
วันที่7อยู่กรุงเทพวันที่8มีงาน
วันที่7ทำอะไรที่กรุงเทพอ่ะ
เธอให้ฉันบินไปภูเก็ตก็บินกลับมากรุงเทพเหรอ
ได้ไหม
แซบอยู่นะ
ได้ไหม
โอ้ยชาลอตเป็นกำลังใจให้ฉันในการเลี้ยวขวานี้ก่อน
พี่
มันน่ากลัวมาก ขอโทษนะครับทุกคน
เรามอไซค์
ขอไปด้วยนะครับผม
มอไซค์โผล่มาเมื่อกี้เกือบกรี๊ดแล้วนะ
จริงมอไซค์ขับรถกันแซบมากฉันกลัวมาก
หันไปจังหวะแบบ นี่แบบว่าเวลาขับรถคนเดียวอะได้ด่ามอไซค์ทุกครั้งเลยนะว่าแบบ
ก็ตอนที่พี่ชมพู
มันขับฉวัดเฉวียนอะ
กลับเชียงใหม่ใช่ไหมตอนนั้นที่เราแต่งหน้ากันแล้วถามว่าแบบไปไงชมพูบอกขับรถไป ตอนที่เอารถไปใช้อะ
อืมอืม
ที่บอกไปเรียนภาษาอะไรอะเป็นไงบ้าง
ใช่ โอ้ ก็เหยียบสะบัดเลยค่ะ นี่ขับจากเชียงใหม่อย่างเช่นตอนกลับมาแม่นั่งมาด้วยคือแม่ไม่กล้าหลับตลอดทาง
อืดอ่ะ อืม <laughs> ไม่อย่างเงี้ย
แม่หลังตรงตลอดเลย
ไม่กลัวค่ะ
แม่เจอป้ายแบบ90แบบมันเกินแล้วนะลูกบอกแม่คะมันเกินมานานแล้วค่ะ
90มันเบบีนะ
อืมใช่นี่ขับเหยียบ200ตลอดเลยนี่ถ่ายรูปไว้ด้วย
200 เวอร์มากหนู180ก็รถแกว่งก็ไม่เอาไม่สู้แล้ว
อ
อืมจริงนี่คือแบบว่าอยากรีบกลับไงมันจะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือจากเชียงใหม่มากรุงเทพใช้เวลา6
ื ม อืม
ชั่วโมงอ่ะ
สู้ หนูขับลงใต้ยังไม่กล้าขับเลย
อืม แต่มันอันตรายแหละมันไม่ควร
จริงจริง
หนูเคยขับที่น่านอะแล้วเบรกมันค้างอะ
ชาลอตช่วยดูหน่อยมันจะถึง
ลงแล้วลงเขาอยู่อะ
แต่อยู่ตรงไหนวะ
หนูจำได้อยู่ฝั่งนี้แหละ เนี่ยข้างหน้า
เดี๋ยวเรามาดูกันคนจำได้มันอยู่ฝั่งนี้นี่ข้างหน้าแท็กซี่นี่เลี้ยวเลย
เมื่อคืนหนูจะร้องไห้แล้วอ้อยเมื่อเช้าค่ะกลัวแต่งหน้าชาลอตไม่ทันไปหลงในนั่นแหละ
เออเข้าไปนี้เหรอ
แล้วถามยามยามบอกไม่รู้จักโรงแรมนี้ฉันแบบอ๋อฉันปวดหัว
ยามก็แกงสุด
<laughs> ฉันงงมาก
ทำไมทำไมทำไม
จากตรงนี้ดีฟ้า พี่ชมพูลงก่อนไหมเดี๋ยวมันแคบ ชาลอตลงก่อนปะเดี๋ยวมันออกไม่ได้ฝั่ง
ได้ อาจไม่รอพอ
ขา
ไหนคอมเมนต์ว่ายังไง ขออ่านหน่อยสิ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
เนี่ยรถนางตัวดี
เกิดอะไรขึ้น แมสอยู่นี้ค่ะ ต้องใส่แมสด้วย เดี๋ยวโดนหยุม ไปไป
คนเนี้ยคือใครอะร้องเพลงเพราะมากเลยนี่ชอบไปดูเขาร้องเพลงอะ
ใครอ่ะ นี่หนูอยู่ห้องไหนเนี่ย ใคร
มันติดปะเนี่ย
อ๋ออยู่นี่ชม
เอามองไม่เห็นนะ
พี่ชมชั้นไหน พี่ชม ชั้น6ป่ะ
หกหก เจอสาร โทรบอกด้วยนะ
เดี๋ยวจะมาเอาของ ของเยอะมากอ่ะ เอ้ยไหนๆพี่โฟก็อยู่แล้ว ทุกคนเดี๋ยวจะไปละ เพราะว่า เราจะต้องขนของก่อน เก็บของให้พี่โฟกช่วยเก็บของก่อน ทำไมไหนดูซิ อ๋อมีคนขอพี่ฟ้าชาลอตโสดไม่สนิทคนหยุ่มกัน จริงๆก็บอกมานานแล้วนะ ไม่เคยปิด ปวดขี้ว่ะ ไลฟ์2 ล้านอุ๊ยขอบคุณค่ะ อยากไลฟ์อีกจะไลฟ์อีกตอนไหนหรอ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าคืนนี้อ่ะเลิกจากที่นู่นเร็วไหม ถ้าเร็วก็อาจจะไลฟ์นะคะ ไปแล้วเพราะว่าไลฟ์นานเกินไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวไปวาทศิลป์นะคะ บ๊ายบุย ไม่ใช่ไปขี้ด้วย ใช่ ชาเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจน ใช่ค่ะ ก็คือมีอะไรก็พูดกันตรงๆนะคะแมนๆคุยกันไม่ปิดบัง ในเมื่อแฟนคลับให้ความรักที่บริสุทธิ์กลับมาก็จะไม่หักหลังเขาหรือว่าจะไม่ให้เกียรติเขาโดยการโกหกเขา ความจริงคือความจริงค่ะทุกคน เนาะ เข้าใจผลและยอมรับผล เหมือนกัน อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ พี่ฟ้าก็บอกตลอดว่าก็จิ้นกันแบบมีขอบเขต มันก็มีคนที่เข้าใจแล้วไม่เข้าใจซึ่งก็เข้าใจตรงนี้มันจะมีคนหลายประเภท แต่ถ้าวันหนึ่ง มันเกิน เขาเรียกว่ามันเกินขอบเขตที่แบบเหมือนคุณมาล้ำเขตอย่างเงี้ย ก็ไม่ผิดถ้าเราสองคนจะออกมาปกป้องตัวเอง โอเคเนาะหวังว่าจะเข้าใจตรงกันนะคะแล้วก็ หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ถ้าจะรักชาลอตแล้วก็รักพี่ฟ้าขอให้รักที่เราเป็นเราทั้งสองคน อย่าบังคับให้เราสองคน เป็นในสิ่งที่ พวกคุณตีกรอบไว้ เพราะมันจะไม่ได้ส่งผลดีให้เราสองคนเลย ทุกอย่างที่บอกไปก็คือ หลายคนบอกว่าชอบตรงที่มันมีความธรรมชาติ ซึ่งก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ถูกต้องไหม ไม่เคยออกมาพูดว่าไม่อยากให้จิ้นนู่นนี่นั่นจิ้นได้เข้าใจน่ารักเป็นโมเมนต์ที่น่ารักคือเราดูเราก็เห็นว่ามันน่ารักดี แต่ก็จะมีหลายกลุ่มบางกลุ่มที่ เขาพยายามยัดเยียด มากเกินไปจนบางทีเรารู้สึกว่า เราไม่อยากทำเพื่อ ให้เขามาชอบเรา เราอยากปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ และให้คนชอบในความธรรมชาตินี้ ยังไม่ไป <laughs> จะไปแล้วทุกคน กองนัด4 โมงอะต้องเผื่อเวลาสัก10 นาทีในการจัดการชีวิตตัวเองนิดนึง ขอบคุณที่เข้าใจนะคะ โอเคนะเดี๋ยวไว้จะมาไลฟ์ใหม่ ไม่ได้ฟาดเลยทุกคนแค่พูดให้เข้าใจตรงกันเฉยๆ จะ4 โมงแล้วใช่ <laughs> จะไปจริงๆละ <laughs> จะไปจริงๆแล้ว โอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ อาจจะมี <laughs> ไลฟ์ตอนที่อยู่ที่นู่นนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่า กองเขาอาจจะไลฟ์ของเขาแหละเราไม่ไลฟ์ดีกว่า เราค่อย วันนี้พลังใบมาไม่ครบขาดเย็นน้ำเพชร